โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับ Game ไร่นะครับสนุกสนุนโดยไลนะครับ ขี่ข้ามนะครับ ขอข้ามนะ ตอนนี้มาอยู่กับ Game Line Bubble นะครับภาค2นะครับ โอเค ผมไม่รู้นะครับว่า Game นี้มันเป็นยังไงนะครับเคยเล่นแต่ Bubble ภาคหนึ่งอะกดยิงจุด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 แพ้ <laughs> กากเลยอะ trick ผมนะครับมีอยู่2 trick นะครับคือ trick 1เล่นก่อนได้เปรียบ trick 2เล่นช้าไม่เสียเปรียบจ้า โอเค50คนได้เซรีเล่นน้ำโอเคเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนก่อนนะครับ10คนได้10คนได้เล่นได้ไหมอัน30นาที เปลวไฟคุณได้แล้วเปลวไฟนี่ผมว่าจะเหมือนที่เล่นหรือเปล่า รูบี้มาถึงมันก็จะน่าแจกนะครับมันก็จะแจกกันแหละ กดแหลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้าวค้างเหรอ นี่ปั๊มได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอเชิญเพื่อนกันนะ ได้รับแล้วนะครับ10รูบี้นะครับ เขาให้เราชวนนะครับเราก็ต้องชวนนะ ผมนี่เพิ่งโหลดเสร็จสดๆเลยเนี่ย ก็ กดประมาณตรงนี้มั้งโอเคประมาณตรงนี้แหละ นี่กี่คนแล้วเนี่ยที่ชวนไปเนี่ย ไม่กระดิกเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะ ผมกำลังเชิญเพื่อน โอเคเชิญแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเชิญที่หลัง ไปที่กิฟต์นะครับเพื่อยอมรับนะครับรับทั้งหมดก็ได้อ่ะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้มานะ โอเคเราไปดูนะครับ นี่ก็คือลีโอนาร์ดใช่ไหมมังกรพามา แบบลีโอนาร์ด มันเล่นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่คือเล่นไม่อั้นนะครับ30นาทีผมเล่นนี่ไม่ถึง30นาที ขอโทษด้วยนะครับที่ ลืมเปิด Excessive Thought นะครับให้คนอื่นเห็นนะครับ โอเค ก็ เฟลไปหน่อยนะ ก็ขอโทษเลยจ้าที่นะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยเดือดร้อนนะครับเพราะลืมเปิด Excessive Thought เนี่ยแหละ ไม่เป็นไร เรา มาเปิดตอนเริ่ม Game ก็ได้จ้า ฮะ กำลัง render โอเคคลิป โอเครีบปัดเร็วจ้า นี่เป็น Game แนวตั้งนะครับโอเคด่านหนึ่งเคลียร์ กด โอเค รอไป render ได้เกือบเต็มแล้วนะครับ เป้าหมายลีโอนาร์ดเป็นแบบนั้น10ตัว เฮ้ยพอดีเลยนี่ว่า จะสอนทำไมเนี่ย ตัวเป็นหมูนะครับ เอ้าเฮ้ย ถ้าเป็นเพื่อนผมนี่คงจะบอกว่าไอ้เปรตเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอสักครู่ เปลี่ยนชื่อ เขียนชื่อคลิปก่อนนะครับ โอเค ต่อไป โอเค ก็แชร์ ไม่ต้องแชร์ครับ กดตกลง Let's play ดูกัน อันนี้ อันที่3กดเริ่มเลยแล้วกันนะ โอเค โหลดแล้ว มา เป้าหมายลีโอนาร์ด6ตัว ครับ โอเค bubble ได้ลองเปลี่ยนดูไหม ไม่เปลี่ยนจ้า จะให้เปลี่ยนทำไมลูก นะครับ นี่คือเป็ดใช่ไหม ฮะ นี่เราต้องไปตรงนี้ ประมาณเนี้ยได้แล้ว ได้แล้ว บูม โอ้หลานล่าง โอวะโอวะอะไรละจ๊ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ จริงๆเนี่ยตอนนี้อยากเล่น Minecraft มากเลย ถีบแม่งเข้า โพรงหนอนเลยฮะ นี่ที่หนึ่งใครเนี่ย ถ้าผมรู้นะผมแซงไปแล้วเนี่ย นี่ไม่ได้ Review เลยเนี่ย อันนี้เล่นอย่างเดียวเลย โอ้ my god ดีอย่างแน่ๆเลยครับ กดตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่อ่ะลูกชิ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมูหมูหมูอยู่ตรงนั้น โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง แล้วก็ตรงนี้ โอเค โอเค โอเคกำลังเร่งอยู่ โอ้ย ตอนนี้อยากได้มังกรมาปลอบใจมากเลย โอเค อันนี้วัดกันที่เลเวลใช่ไหม มันนะครับ ค่อนข้างมันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค เราไม่เริ่มเกม เรากำลังไป Review buddy นะครับ buddy นี่คืออะไรเหรอ คู่หูเหรอ โอเค คือ buddy นี่คือ คู่หู โอเค กินแล้ว collect คือสมบัติหรือเปล่า นั่นไงครับ สมบัติของ เหมือนคล้ายๆ Line Ranger แล้วถ้าใครได้เล่น Line Ranger นะครับ ส่วน friend เชิญเพื่อน gift ของขวัญ setting setting push เปลวไฟเต็มแล้ว โอเค ไม่เป็นไรแหละ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.0.1 นะครับ เพิ่งออกเลยนะฮะ โอเค เราไป stage ที่ 5 กันเลยนะครับ ครับ ผมขอเล่น stage นี้เป็น stage สุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวเรามาล้ำลากันใน stage นี้เลยแล้วกันนะครับลองโยนมาตรงนี้สิ แล้วมันได้ อะไรวะ กำลังพยายามอยู่จ้ะ ตรงนี้ combo 4 ครั้งจะได้ระเบิด ระเบิดแม่งเลยตรงกลางเนี่ย โอ้ย เราควรที่จะนี่ครับตรงนี้ เกมนี้ครับกะได้ครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อะไรของป๋าเนี่ย หมู จัดไป เฮ้ย นี่ไง ช้าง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 น้องเคยเห็นหมีหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ละ นี่ประมาณตรงนี้ โอเค ไป เดี๋ยวผมต้องขึ้นสูงไว้ตรงนี้โอเค ตายซะเองลีโอนาร์ดวะนี่เน่ กราบกราบกราบนี่ไงกราบกราบนี่ไงกราบกราบ ต้องเป็นรูปคิงซะละ พึบ เย่ นกสีเขียวโอเค นี่ไง ไป Super clear มาเลยมังกรเรา ปึ๊บ เต็มครับเต็ม เคลียร์เลย ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใช่ไหม ชิมิชิมิ Start up แล้วนี่ไง rank up rank up โดนผมกระทืบไปทีนี่ขี้หล่นเลย นะ ก็เดี๋ยวเราผมขอดูก่อน อ่ะอันนี้จะให้เล่นต่ออีก อ่ะเอา6ด่านแล้ว6ด่านแล้วกันนะ6ด่านสุดท้าย โอเค อัพโหลดแล้ว32 33โอเคเป้าหมายดิโอนาดคูณ8 3 3 6 7 8โอเค คูณ3นี่คือ bubble มากขึ้นโอเคไปแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ไง นะแต่อันนี้ต้องใช้แล้วล่ะจำเป็น ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ปาไปเถอะ ปาไปเถอะโดนเฉย รับนี่ไง มาตรงนี้มั้งไอ้ตรงนี้ตรงนี้เย่ สีขาว ผมจะต้องปาตรงลูกนะเย่เย่เย่ เย่ไว้ก่อนจะดีที่สุด เดี๋ยวผมจะโชว์ลูกชิงเลยอ๋อ เป็นไงครับลูกชิงผม super clear ออกมาเลยมังกรโย่ เคลียร์เคลียร์ เกมนี้ครับ Line Bubble นะครับถามว่ามันไหมนะครับ ค่อนข้างมันนะฮะ <coughs> สำหรับโอเค นี่ไงกระทืบ นะครับ เหยียบหัวแม่ง rank up ผมชอบตอนนี้มาก rank up นะโอเคกดออกแล้ว ก็สำหรับวันนี้ครับสนุกมากเลย11นาทีโอ้ปวดหัวอีก นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืม Subscribe like share นะครับ ก็โอเค